ดูดิน้องเขาน่ารัก หางม้วนเลย
ไม่เอาหนู
หนูได้ซื้อน้ำมาหรือเปล่าแล้วลูก
ไม่ได้ซื้อมา
แอะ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 ดูดูไม่ได้ซื้อมาให้ตัวเองกินหรอก อะ <laughs> ดูดิ นี่หมาที่เราเจอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้ามากันสองตัวเนี่ย
ความหิวอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ไปดูน้องลูกไปเข้าไปดูน้องไปลูกไป อืมอีกตัวอยู่นี่นะคะน้องหมาอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวหาไม่เจอ นู่นดำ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 หางดาบเว้ย ดำดำ ว่าไงลูก อุ้ยหางอ่ะตัวมันแผลบเลย ไปลูกไปลูกนู่นไปตามเจ้าของไปลูกเดี๋ยวหมากัด ไปลูก รถมันจะเหยียบรถจะเหยียบ ไป ตามไปลูกตามเข้าไปนู่นตามเจ้าของไป ดูดิเห็นถือของกินไง กระดิกหางเลยอะแปลว่าเคยได้กิน ไปลูกลูกไปนู่นลูก ไปตามพี่เขาไป เออไปลูกไปลูก เดี๋ยวรถเหยียบรถเข้าเยอะตรงเนี้ยมาแล้วเห็นไหมน่ะ
เอารถเอาไปนั่งทำไมลุกเร็ว
เร็วๆลูก
นั่งรอรถอีกเวรกรรม
เวรนะกู